ซื้อหมักเขือแน่ หมักแตงแน่พี่น้องเนาะสองถกแตงน้อยแล้วก็ เอ่อเสือห้องไห้พี่น้องเลย โธ่เนาะ เสือห้องไห้หนึ่งกิโล นาวใช่แล้วผักบัวผักหอมมั้ง
เบิ่งน้ำเพิ่นเด้อ
เออนะ กำกามไหมแน่กำกามไหมแน่ กำกามไว้อยู่บ่ ยำลวงโพดอ่ะนะ
เพื่อ
มันอยู่ในวะ
เอออยู่ในอยู่แต่ว่าหมอยมันลวงแห้งที่นะ
ลงลงลุ่มพอ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะถือว่า เปิดอ่าภาพขึ้นมากะ จี้ใช้เตาถ่านเนาะไฟลุกทึนๆอยู่พี่น้องเลย อ่าโธ่มื้อนี้ อ่าคือสิได้กินแนวแซ่บอยู่มื้อนี้ <laughs> อ่ามื้อวานนี่แกงหน่อไม้เนาะ มื้อก่อนขัวจิรอพี่น้องเลย จิรอก็โอ้ยเนาะอ่าบ่ได้ถึกๆได้พี่น้องเนาะ เจ็ดสิบกว่าโต อ่าแสนปลายพี่น้องเลยป้าโถว่าเพราะว่าเริ่มอึดแล้ว อ่าให้ไพ่เป็นทานก่อนเนาะจัง อ่า คอยปิ้งคอยย่างพี่น้องเลย นี่ชื่อหมักเขือแน่ หมักแตงแน่พี่น้องเนาะสองถกแตงน้อยแล้วก็ เอ่อเสือห้องไห้พี่น้องเลย โถเนาะ เสือห้องไห้หนึ่งกิโล นาวใช่แล้วผักบัวผักหอมเขาเด้ เอ้าผมเป็นผักบัวผักหอมเฮียบระบาดนี่ เฮ้ย ใช่เลย ป้าผักบัวผักหอมจะถือมาบ่ ผักบัวผักหอมจะถือมาบ่
แต่ว่าเหรอ
ผักบัวผักหอมถือมาบ่
น่า
ฮะ
ลุงเจ้าถือบักหอมเนาะ
เออยันว่าอันมันปิวนะ ยันมันปิวเฮียเนาะเอ้าสบายดีพ่อเวียด <laughs> โย่เนาะ ยันว่าสอกยันมันปิวเฮีย
หลายคนถือว่า
อ่า โดยเอาสบายดีชาวต้าโดยเนาะ มื้อนี้มือกล้องเฮาก็เป็นอ่าลูกมืออ่าทางเขาลุงสร้างเพื่อนนี่คือเก่าเป็นบ่ เออเอาเต็มที่เต็มที่เนาะ เอาเลยจัดการเลย
ช่วยกันให้มันแล้วไหว
อ่า เออเข่าเข่ากับเฮืองเข่าเฮืองเข่าเลยได้ อืม
ทันได้เว้ย
สรุปน็อตพ่อเราว่าสตะ
โดย
เออใครอยู่จัด เรียกเจ้ามื้อนี้ย่างเสือห้องไห้เด้อ
โดย
โอเคเนาะ <laughs> โพนเรียกตะนุ่มกับภูมิโก้โก้อยู่เทิงพน เบิกเอาเติมพลังให้เพิ่นก่อน อาตนบ
แล้วเราก็ต่อดิ
ห้ามห้าม เอาพอเวียด อ่ายุ่นให้เราจ้ะ หับเด้อ เปลี่ยนไม้ก่อนกินน้ำแดงยันเป็นมะขลัง
หนึ่งสองครับ
เออ <laughs> แต่ว่าง่ายเลยเนาะ พออยู่ที่น็อตนะนะบัตนก เออโอเคเนาะดีแล้วดีแล้วมันพอ มันบ่พอมัน มันลำบาก อ่า น้องมูอยู่บ่เนาะน้องมูนี่เนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ล้มไม่ห้วยพี่น้องเลย มาเนาะอ่าเมื่อ ที่สามที่สี่ที่ห้าเลยได้พี่น้องเนาะยัง อ่าบ่แล้วอยู่ทางเฮือนบ่นมเพิ่นก็อ่าเบิ่งส้มน้ำกันไปยาวๆเนาะพี่น้องเนาะจนกลัวมันสิแล้วอยู่ทั่วพุ่นแหละ อ่าเฮือนครัวเฮือนไผเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าโอ้ยให้ใช้อีกจักสองเสาว่าซั่นคือ อ่าสิคัก แต่ว่าใช้สองเสาก็ อยากเฮ็ดอันหลังคามันหมูบลงมาหน้าคือตัวนี้ก็ได้เนาะอยากเฮ็ดเบิดขึ้นคือเก่าก็ได้คือบ่ต้าว่าแหละ แล้วแต่ความมักว่าซั่น ยังเฮ็ดได้อยู่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าอยากเฮ็ด <laughs> ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะผู้ที่เพิ่นช่วยๆพี่น้องเอ้ย เอาก่อนอื่นก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อ่าได้อาหารดีแน่เนาะอ่ากินเสือร้องไห้ก่อนพี่น้องเอ้ย ก็เอาเงินอ่าพ่อกับแม่เพิ่นแหละเนาะซื้ออ่าพ่อพรแม่ติ๊กเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นเนาะเป็นเครื่องดื่ม เป็นเอ็มรอกเอ็มร้อยเป็นอ่า อ่าแนวเย็นๆแต่ละมื้อเนาะอ่าทางพ่อกับแม่เพิ่นก็ถือว่า อ่าซื้อสู่กันกินลูกเอ้ยซั่นแนวใดสิมีเหือมีแฮงเนาะก็ อ่าขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อเนาะอ่าก็แค่ทางชาวต้าเรานี่แหละเป็นผู้ย่างมื้อนี้ เบิ่งกันก่อนพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เพิ่นว่าอู้ เปิดคลิปเปิดคลิปโดนโพดบ่ต้านี่ว่าซั่น กินสิบนาทีเดียวเทื่อเอาปะ มันไม่เจียนเช้าเย็น
ใจ
ทอดไปได้หมดเนาะ
ไปเอาสว่านก่อนเด้อ
ไม่อยากเว้าก็ต้องเว้า
ใช่ป่ะ เอา
ใจ
ดู นี่ใช้เส้นสามบ่คือสี่
สี่
สี่
ก็อยู่นี่แหละ
ถือว่า ถือว่ามื้ออื่นนี่ได้ก่อได้นอนมื้อนี้
ไม่ยากในบางทีได้เบิ่งข่อยสิบอกวิธีมัน จับ เหยียบปึ๊บไป มันเล็กก็นอนนะเล็ก ไม่ได้เก่งอย่างมาก
นี่เด้ ลวดมัดเฮายังอยู่ที่ตัวสองข้อผู้ตอนน่ะ
ยังถั่ว
ยังเนาะ
เออโหสว่าง
จะว่าลืมมาจาก
เออ
ฮะ
พักนะจับสว่านผมไม่ได้เรื่อง
ลืมอีกแล้ว
นะนะคือว่าแล้วมันสิแล้วแหละ มันสิแล้วเลย
ว่าแล้วแล้วแต่เพิ่นสิมา
บ่มีหัวสว่านเอายังเจาะ
กระเทกเสานี้
ฮะ
บ่มีหัวสว่านบ่มีนักเจาะ
ไม่ดิโอ้อันตัวนี้มันเอามาอยู่ตัวนี้ อ่าตัวนี้เอามาแต่ว่าหัวชาวบ้านไม่ได้เอามา
บ่ได้นี้
เออ
อันนี้หัวเจาะปูนดิ
เออแต่ว่าหัวเจ้าปูนเจ้าไม่ได้เอามา
เอาสว่านมันเอาแต่สว่านอย่างเดียวก็แล้ว
นี่อันนี้ตัด
เดี๋ยว
ว่านี่มันอยู่ห้านรถจักรนะเด้
มาตีแล้ว
เออ
เราเจอรถจักร
หาเราอึดตายมึงหัวสว่าน
อ่า ของพูดตะนุ่มนี่มีแต่เด้ออันใบพัดนะ
ขาค่ะกำก่อน
น้ำมันเวียดมีอยู่บ่เนาะ
เวียดเลยบ่อึด
เอออ่าเข้าไปซื้อเอา
นี่ตัดตัดมาพี่แล้วบ่ตัด หรือว่าตัดเพิ่มนะ
ตัดช่องไหน ไปช่องมันรถ
เออ
ตัดห้องไปห้องมันเลย
แม่ พูดเริ่มตัด
ตัดนี่ก่อนนะ
เออเริ่มตัดทีก่อน
ตัดตัดไปได้นะเบิ่งน้ำเพิ่นเด้อ เอา
เออนะ
เพิ่งแน่แล้วมึง
กำกามไหมแน่กำกามไหมแน่ กำกามไว้อยู่บ่ ยำลวงโพดอ่ะนะ
ไล่เข้ามานะเพื่อเขา
คือว่ามันอยู่ในวะ
เอออยู่ในอยู่แต่ว่าหมอยมันลวงแห้งที่นะ เออ ใช่ป่ะ พูด
เดี๋ยวนะ
ไอ้ยะ
ดีกว่ากับเสา
พอดี
เด้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาของเพิ่นเป็นแบบแล้วนี่
ใหญ่โพดใหญ่
นี่ เออหน่อยนึง
พอดอกแล้ว
ขี่อยู่ไม่ได้แถวนี้
มีอยู่ในบ้านนะ
เขาเล่นได้ดิ
แต่โน้มน้ำบ้านนี่เวียดเพิ่นก็ขายอยู่แต่ว่าเครื่องเครื่องเงินอุปกรณ์แบบดอกสวกสะบาน
ขายบ่
เห็นขายอยู่บ่
คันได้อาหารเวียดแล้วมันต้องได้โตดอก
มีมี
บ่ขายแหละ
ฮานเวียดมี จำเป็นที่ใช้ตอนนี้บ่
ที่เลยเงินมาพอได้ เงินบ่ถือมีปัญหาอะไร โอ้ยมีน้ำมันรถแต่นุ่มเด้
แล้ว
ยังสิ
สี่
มันโล่งๆมาได้บ่
บัตร บัตรไม้เฮาได้ใช่ลูก อ่าบัตรไม้ที่ตอกนั่นซุมเฮาอันถ้าซื้อมานำหลังก็ได้ล่ะบ่ ไม้ไม้อะ
ไม่อะ
อ่ะ
ก็หลายอยู่
มันยังจะได้บ่ตา
ยังบ่ เออซุมเฮาใช้เบิ่งก่อนเนาะ
ไหน
หากใส่ก่อน ตัวยาวแล้วก็ยังอีกเส้นหนึ่ง
เออใช้ใช้
นี่อีนี่
ใช้เบิ่งก่อนเพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะเฮาถ้าใช้บัตรเฮาก่อขึ้นหลังพู้นเนาะ
ใส่มันก่อน แม่พอพอแล้วจะใส่
อ่า อ่าอ่า
นี่ขาด
เพราะเพราะว่า เฮาแก่ชะโลดเฮามาก็ได้เพราะว่าเฮาแทกห้องมาแล้วเด้แทกห้องเฮาก็ตัดเอาเลย
แม่
บ่ต้องแก่ยาว เฮาฮู้เลยว่าเออแต่ละห้องจักเม็ดแต่ว่าห้องหนึ่งสามเมตรก็ตัดสามเมตรแล้วก็ เรียบร้อย
อันนี้สั่นก็มุน
ใช่ ตัดก็ตัดเอาไหม พูดลวดก็สองกอกไงพูด โอ้ย
อยู่ได้อยู่ว่าวิชามันลวดมาจากประเทศได้นะ
เออมันไข่ดิ
ลืมลืมแล้วจัก
อย่าลืมแล้วจักเนาะ
เนาะ
อ่าก็บ่เสร็จได้
โอ้เพิ่นไปเป็นกรรมกรนั่นเฮ็ดรักเสาไผ่ใหญ่ๆไหนน่ะ
ว่า
เออ
เสาไฟฟ้า
โอ้ยเขาลืมว่า
รักเสาไฟฟ้าใหญ่ๆอยู่เพิ่นแหละไปพังไปพิงนี่
พุดพร้อมเนาะ
ทั้งขุดทั้งพังแหละ
แกงแห้งเต็กบอนบอนขี้หินแห่นะ
พุดกับรถจกพุดมีแต่ไปมัดเล็ก มัดเล็กประเทศพูด
นี่มันน้อยโพด กาย กายสอง
หน้าที่เขามี
ถูกปานนี่บ่
บ่แล้ว
สิจ้ออีลุมพี่ งานเข้าแล้วทีนี้ ไม่มี ดอกกระแทก
ตกเจาะ
จบการงานนี้
นี่มันหอมเด้
ใช่ ตัวแสดงว่าห้องนี้ห้องกว่า
เพื่อเฮาแทงเด้
เออ ได้แล้ว แทงเข้าไปเพราะมันอมจัก สองข้อมือจักนิ้วมือหนึ่งก็ได้ละ แต่ว่าก่อนสิมัดก็ต้องแทงก่อนดิ
แม่นแม่น
เออ
เอาจบแทงอันนี้ก่อน
ใช้ตะนุ่มใกล้สิได้แล้ว
เสียบเข้าไปแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอาบ่วงปอกเขาแบบเดี๋ยวก็มัด
ในตะนุ่มลงมาก่อน
ดอกแปด ดอกห้าพัน
เออเดี๋ยว
ดอกสิบพันเลย
เราใกล้สิได้แล้วแหละบอกว่าเราเฮ็ดแต่เช้าพู
ใส่คนปักอือเนาะ
อ่าเรื่องหันหลังคานี่แม่นไว้ใจช่างนุ่มนะ
ว่าเราสวัสดิ์
ตัดชื่อดิ <laughs> ตัดชื่อไอ้เนี่ยบอกสวัสดิ์เนาะ
มันบัดอยู่รถจักร
บอกแล้วว่าดอกกระแทกก็ หัวกระแทกกระเทยมันไม่ได้บอกแล้วเนาะ
แม่นลืมเราไว้ห้าก้นรถเราคันนี้รถจักรว่ะ
แล้วนี่ คนยังหาเล่าเข้าเราปอกคือ
มันเราไม่ได้จกเอา ดอกอยู่หั่นน่ะสองสามอัน
สมไปหู้มันแต่แนวแพร่มันเนาะ เล็ก แนวแพร่พอหนีบกลับหนีบกลับ
เออแนวมันแหละคันแนวเพมัน เบิ่งหาแนวนี้ให้เอ่อ กรรมกรสร้างเพิ่นนี่เพราะว่า
นี่นะ
เบิ่งเบิ่งก่อน
มันหักวะ
มีแนวหนึ่งบ่แพ้
ไหน
บ่แพ้เมีย
โอเคเมีย
ยอมเขา
เมียเขา
โอ้
ข่อยบ่มีเมีย
เนี่ยตัวมีเนาะ ผมบ่มีแพ้เด้
แจ็คว่าเจ้าเลย
เออ
ว่าเจ้าเลย
เอ
<laughs> ว่าเจ้าได้บัดนี้ไม่ได้ว่าตัวเอง
อ บ่
ข่อยบ่มีเนาะ
ว่าผู้มีแล้วเนาะบ่จิต
เอาโจ๊กนี่คือกองที่ได้แท้นี่ตัดเล็กกัน
เช้า ถ้า ถ้าอยากมีความสุขนะอย่าอย่าเชื่อเก่งกว่าเมีย แต่เก่งกว่าเมียอยู่มีความสุขก็ อ๋ออย่างก็เฮ็ด
แอมแอมเลยยาด้วย
เออเขาไอระยะโลด
แอมพูดชื่อคนไหน
ฉัน ฉันได้อยู่บ่เป็นสุขแล้วแท้
แล้วตัดลวดบ่กันเนี่ย
ตัดลวด
ตัดลวดก็เอานั่นหนีบตับไปเลยได้กัน
บ่หนีบไปได้
บอกค่า
บ่ขาดบ่
นี่
ฮะ
อือ
มันบ่เจ็บบ่
เออ
เอาปั๊บลงมันบ่เจ็บ
ตัวไม่ได้ก็มันนั่นละ
เออแถววันนะเนาะ
เปลี่ยนใบตัดแล้วตัดโหลดไว้ก่อน
นี่ตัดเบิ่งที่ใช้ยังมีเด็ก
ไปซื้อ มันขาด
บ่ ได้บ่
คนเฮามันมักลองเลย
เราตก
เอ้บ่ได้
แนวได้เพิ่นก็เฮงว่าว่าได้เนาะ เอาขาดเลย
ค่ะอยู่
เด้อตัดแบบเด้อตัดถึงนี่เด้อ
มันอ่อนเด้ มันอ่อนก่อน เลยนี่ ใบจะซ่าตัวนึงนะใบอันว่าคัดไม้ได้น่ะ ใบใบคัดไม้ตัวนึงเก็บไว้ให้ตานุ่มแล้ว งานงานอะไรละเอียดแล้วได้
ไปถึงทางอยู่บ่ บ่ถึงตี นอกโอ้ย
ยังยังหลายว่าตานุ่ม
ใจนี่ก็เป็นแล้วโลดนั่นนี่
เออ
เออ
อ้าวคอยเฮ็ดไป
นั่นละปิ้น
เฮ็ดแล้วแล้วลงมา
ชื่อดอกให้แน่
คือดอก
เว้นบอกกระตานเว้นบ่ดอก
มันลงหลอกลงรอยอยู่บ่ จับไปเนาะ
พอดีแล้วเพื่อมัดปอกมัดอย่างเพื่อเฮ็ดปอกมันแล้ว
ไปเนาะเด้อ โอ้ยเด้อ บ่อยากมั่นใจบ่เท่าปานใดเด้ออันนี้ ลูกมือสร้างเพิ่นนี่ อ้าว
เออได้เลย
สิถามกบก่อนข่อยยันพุ่งแท้นะ
เออ
แต่ละมันนั่นก็ได้ติ
เสียบเด้อ เด้อเสียบเด้อ
เดินเอาไปเกือบเปิดแล้วก็มีเด้ แก้วก่อนหนูยุ่งยากอยู่มา
เออบ่เข้าขี้เมียงอะไรก่อน ว่าน้องมูนเพิ่นได้เสียบจัก ครึ่ง ครึ่งได้เด้อ อ่าลางเทื่อมันลงเปิดก็มีได้นะ
อืมเอาใส่มันเองเทียบกับปักได้ เมากาแฟเลย
<laughs> อ่า
บุง
งงกับชายนี่
กรรมกรเมากาแฟ แต่ว่า
อ่า เด้อ
เจ้าไม่พูดเลยว่า
เออเคยได้ ก็ดิ้นดงรถได้นี่ฮะ ว่าเคยแล้วก่อนนี่
ฮ้อนไหน สัญญาทำไม
ตัดสี่ส่วนสี่ส่วน
สี่แล้วบ่
เออตัดอีก ตัดหันโซ
ปลาลงดินโลกก็ยังได้ เป็นช่าง ตีนเหยียบไว้แล้วแหละ
มัดก่อนไหนมันจังบ่อันนั้นเนาะ
อ้าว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 เล็กมัดนี่ อ้าว เฮ็ดเฮ็ดมื้อนี้ก็เป็นมื้อนี้ <laughs> บ่เฮ็ดมื้อนี้บ่เป็น
เฮ็ดกลางหนาเนี่ยคักเนาะพี่บ่บ่อบ
เออ
เสาเต็นเขา ไหว
เหตุการณ์ของนาบ่แห้งเนาะ
ว้า
ต้องได้เฮ็ดกระท่อมก่อนแล
เออ
ต้องได้เฮ็ดกระท่อมน้อยไว้ก่อนแล้วจะจะอัน
เฮ็ดบอลมัดเหล็กมัดหลา
นั่นเสามันมีแล้วเสามัน
ปักใหญ่ทันอยู่บ่เนาะ
จังว่า
<laughs> ว่าว่า
<laughs>
ถ้าเว้าก็บ่เท่าโอ้ยยังเอาเข้าบ่ได้ดอกมันยังอ่อนอยู่ขี้ดินเนี่ยมันว่าได้
เดือนสองดินแห้ง
อย่าว่า
บ่ได้บ่ได้ทางนะเล็กน้อยเป่งน้ำเป่งหยังลงให้นอกให้นายบ่ได้
มันยังเปื่อยเนาะ
โอ้ยรถแกเสามันก็ลุบปุ้ยแล้ว
มันก็ลุกแล้วแล้วเนาะ
โอ้ยังยังบ่ได้
ดินมาถมทางอีก
อยากได้แต่ไผ่นะเดี๋ยวนี้ก่อนนะไผ่กับน้ำสาง
เขาเว้ากันอยู่ได้
อันได้ยินไม่เท่าว่าเจ็ดพันได้ปะ คนละคนละเจ็ดพันว่ะ เข่าไผ่
แต่ว่าอ้อกันจะกันห้าหกเจ็ดคนกลุ่มนั่นแล้วค่อยว่าย่ามันคือกัน
เออแต่ว่าหลายคนกับราคาก็สิลดลง
เออ เพราะว่าอัน เขาไล่นั่นแล้วก็เอาพัก
อ่า
คนที่ดินแล้วผู้พักมันน่ะ ถามคนกับมันไม่ได้บ้องผู้พักเลยเด้ งบบ่เด็ดแล้วนะ
คนละเจ็ดพันนี่พร้อมใช้งานแล้วบ่รู้ว่าได้แต่เสากับสายบ่
เอาเยอะแล้วมันเป็นตอนเป็นตอนเลยจังตัดตัว
จักแล้วเฮ้ย
เคยก็มัดอยู่มัดตัดแล้วมัน
โอ้ยตัดไปตัด
แต่
ตัดแปะสิ
เจ้าบอล
ยามัน
ไหมนี่
ตัดเนาะ
มัน
บ่ติด เด้
ยามันมาก็เจ็บ
เอาลวดมาวางซะมั้ย
ออกกันแล้วก็จักจะคนไล่เบิ่งงบ
แล้วนี่เป็นมือช่างไม่ได้ดอกนี่คือสิตัดบอลนี่กับมัดอยู่บอลกลางนี่แต่มาตัดอยู่นี่มันบ่ตกอันนี้ นี่ไปมัดบอลนี่มาตัดบอลนี่ก็ตกแล้วเนาะ ตายเดี๋ยวนี้ ตายตายตาย
ตัดแล้วจะคลิกของมือเองเนี่ย
เออ
บ่งลงลุ่มพอ
ว่าลงลุม
มันคือกัน
โหเคเก่า
เบิ่ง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 สิตัดให้เบิ่งนี่
เคเก่าแล้วผมบอกนี่ใช่ไหม
โอ้ ตายแล้ว
แปะใช่ไหมมันก็บ่เคแหละ
ไอ้สมัยลูก
มันก็คุเยื่อยๆลงแหละบ่ เห็นรถ
บ่ใช่นี่
เป้าหมายคือให้มันขาดคือกันนั่นแหละ แต่ว่าวิชาแบบไผสิงามเท่านั้นแหละ เรือจักแผ่นตะนก ฮะ เรือเรือเรือจักแผ่นก็ สามบ่ฮะ เรือสองเออ ถ้าเอาสิบสองเรือสี่เนาะ
เล็กหนาเนาะ
แสดงว่าโอ้ทั้งช้างก็จุบเถียงหน้าแหละ
อืม
บอกไปชื่ออะไร
โยของเป้าหมายเพิ่นก็เถียงหน้าไผใหม่เลยดิ เฮ็ดได้ซะ
อืม
เที่ยวบ่เลยเถียงหน้าแล้วล่ะ ใหม่ลูกทึนๆไปในสมัยยามผลเนาะ
โอ้ใหม่ยามผมเลยพ่อ
เนี่ยพ้นนี่แหละ เอาคำต้นเลย
เออ
เขาเจ้า แบบเมานะเบิ่งนี่
เมายางอกไว้ใน
เออ
เล็กเล็ก
เมาเลยเฮ็ดไปที่โทแดดนะ
บ่เข้าเด้
มันหนาเด้ มันเป็นแผ่นหนา
อืม
แต่ว่าน้ำแตก แผ่นบางแตกไว้
บ่เข้าดิบ่ตาเอ้ย
เอาใบหินเจียวหนาๆว่ะ ทำตัวใบบางๆก็เขา
ใบไม้ใบไม้
เออ กันกับผ้าแล้วซื้อมาบ่ผลมันก็บ่เข้าแล้ว ต้องใช้งานซะก่อนได้
ยังบ่เข้าดีวะ
โมเมนต์จังว่าเฮาคมเด้
เยอะ นี่ใบเข้าแล้วนี่นี่
อ่า จวดเลยแต่ละ ไอ้มัดเบิ่งดูบาทนี่เที่ยวว่าได้วิชาการมาอยู่ฮะ
ต้องขอดิ
ไป
ตัวใบคือว่านี่เนาะ
ไปอ่าปีนว่าเฮือนสาวสุกเพิ่นเริ่มเฮ็ดนะ ไปขอดเล็กอันนี้แหละซอยแล้วไปขอดไปขอดซอยมันเฮ็ดบ่เป็นนะบ่ะ โอ้ยว่า เอาถือว่าใกล้สิแล้วแหละทางตะนมกันร้อนอยู่ท้ายพี่น้องเอ้ย ยังร้อนอยู่ท้ายว่าตะนม อ่าดิเออใกล้สิลงมาแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว คะแนนร้อนอยู่ท้ายอย่าสิไปโดดจ้องเด้อ ร้อนอยู่ท้ายแล้วว่าดีใจเนาะเพลิงเจอลงมาพอแห้ง
นี่ได้มองโกโมนะ ลงมาเลยมองโกโม แบนี่ไม่รอดรอด
อ่าข้อข้อดี ข้อดีของการหั่นหั่นทุกร่อนนี่แน่นพี่น้องเนาะ แน่น แข็งแห้งดี แต่ว่า ลึกๆแล้วมันก็มีข้อเสียตามตามมาอ่าในภายหลังอยู่ได้ อ่ามงอันแบบว่าเฮาเฮาแทงทุกร่อนแบบทีๆที่นะ หลายปีแล้วเฮ็ดให้อันว่ายางกันอันว่าน้ำเฮานี่ อัน มันเบิดคุณภาพเลยเฮ็ดให้น้ำซึมไป น้ำซึมเลย อ่าน้ำนี่สิย่อยอ่าลงมาในรูน็อตเฮานี่คูน็อต เฮ็ดให้ไม้เฮานี่สิเปื่อยไวเข้าเพราะว่ามันทีกันเด้
มีข้อดีอยู่
เออมันเอาเรื่องว่าทุกอย่างมันต้องมีดีและอ่าบ่ดี ข้อดีนี่คือแน่น ข้อเสียนี่คือหลายปีหลายปีนี่เฮ็ดให้ไม้นี่เปื่อยไวกว่า อ่า หันห้างพี่น้องเนาะ หันห้างย่อยห้างหันทีเนาะย่อยที อ่าทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่ อ่ากับวิชาการไผมันเนาะ <laughs> เป็นแต่เว้าคือเพิ่นว่า อ่าผู้ผู้เฮ็ดบ่เว้าผู้เว้าบ่เฮ็ดเพิ่นว่าเฮ้ยว่าซั่น <laughs> เอาจังใดก็ ขอบมุกขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย